ตายแล้วนางอายอย่างนี้แหละ มาของกินเราไปกินที่เอ็มดีกว่าว่ะไม่ได้ลองกินมื้อเช้ากินมานานแล้ว
PR
นี่นั่งกินข้าวกล้อง
น้ำ
นะตั้งที่มานั่งก่อนไหมนะตั้งมานั่ง
ได้
ปิ่นโตอย่างใหญ่
อะไรนะคะ
มีปิ่นโตมาด้วยเหรอเนี่ย
ไม่คือถ้าเอาไว้ในรถกลัวมัน
จะบูด
ไม่เย็น
อย่าลืมเอาลงมาแล้วกัน
เอ้ย กลัวมันบูด
บูดจริง
งั้นฝากพวกพี่ไว้ไหมแล้วได้ลงมาจะ
มื้อเที่ยงใช่ไหมมื้อเที่ยง
เออเดี๋ยวรอไว้ก็ได้
ได้ให้ของกินด้วย ของกินไม่ต้องหิ้วขึ้นไปเลยตอนเนี้ยโอเคป่ะ
มีทูน่าลุย
ได้
เออ
สวนไว้ค่อยกินเที่ยงเนาะ
อืมนั่นแหละเดี๋ยวตอนกลับค่อยให้ของ
ไม่นานใช่ป่ะคุย
ชั่วโมงหนึ่งไหม
ใช่ ออกจากนี้ก็เที่ยง
อืม
ครึ่ง
เที่ยงครึ่ง
ถึงนู่นบ่ายโมง
เดี๋ยวพี่ติดรถไปด้วยนะไปเอ็ม
ไม่ถึงอ่ะบ่ายอ่ะรถติดแน่เลย
เกาะล้อไปแล้วกัน
<laughs> ก่อล้อไปคนละล้อนี่ไง
อ้าวรถติดเหรอ
ไม่
พอดีเลยคนละล้อ
ขาเข้าไม่ติด ขา
น่าจะถึงนะ
ขาไปเอ็มไม่ติด
เขาคุยข้างบนหรือข้างล่าง อ๋อพี่แตงกวามาแล้ว
เพราะข้างล่างมี AF11 อยู่เต็มเลยนะเขาซ้อม
อ๋อไม่เขาห้องเล็กห้องเล็ก
อ๋อเห็นเขาซ้อมเต้นกันนะ
ปีพวกหนูไม่เห็นมีซ้อมเลย
จริงไม่มีเลย
อ้าวมันต้องซ้อมเหรอมันอยู่ใน
ไม่ใช่เขาเรียนเนี่ย
N ไม่เป็นไรพวกหนูเก่งแล้วใช่หนูอยู่ใน
พวกหนูไม่เห็นได้เรียนเลย
DNA อยู่แล้ว นั่นไงนั่นไง
<laughs>
เป็นอะไรอ่ะ
พวกหนูไม่ต้อง
อ้าวบอมสวัสดี
อ้าวบอมบอกผมจะกลับแล้ว
อ้าว วันนี้วันอะไร
เอาเขาปิดเทอมแล้วจ้า
ปิดเทอม
เอาเหรอ
น้ายังอยู่
เอ้ยเออใช่เด็กปิดเทอมกันหมดแล้ว
ปิดเทอมจะเดือนแล้วลูก จะเดือนแล้วเนี่ยตั้งแต่ปิดแต่วันที่3แล้ว
แล้วมหาลัยเขามีปิดเทอมป่ะเนี่ย
น่าจะปิดค่ะ
มิถุนาหนู
มิถุนา
น่าจะปิด
ฮะมิถุนาเลยเหรอมิถุนา
ก็มันปิดตาม AEC ไง
มิถุนาเปิดสิงหา
โอ้ยมันกินขนมอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวบอกว่ารอเดือนหน้า
ไม่เป็นไรเดินได้ เดินไป
ไม่ไหวเมื่อวานอัดเพลงใช่ไหมคะ กินข้าวอิ่มแล้วนะเอ้ยกินข้าวแล้วนะ แล้วทีเนี้ย พวกพี่เอื้อเขาซื้อโอบงแปงอ่ะ
โอ้โหปองแปง
เอแคร์
นี่ก็เลยไม่ใช่เอแคร์ เป็น dark choc เป็นคัพเค้กวัฟ dark choc มันใหญ่มากอันนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวเรากินนี่สักพัก สวัสดีค่ะพี่พลอยสวัสดีค่ะ นี่แล้วพอกินไป เฮ้ยอร่อยว่ะ ก็เลยกินอีกทีนึง
เนทเพิ่งผ่านมา 2 วันจากที่เนทพูดเลยนะ
เออใช่
แล้วไม่มีใครห้ามเน็ตเลย ไม่มีใครห้ามไม่เลยมีแต่บอกกินไปเลยกินไปเลยกินไปเลยแต่ดีนะถ้าสมมติเนไม่กินอ่ะอาจจะช็อกตอนที่ร้องเพลงเพราะเพลงยากมาก เพลงยากมากจนแบบโอ๊ยตายแล้วถ้าไม่เติมของหวานคงแบบ
เครียดอะ
ไม่มีพลัง
น็อกแน่ๆเลยก็เลยคิดว่าโอเคของหวานที่เรากินมันคงมันมีประโยชน์
จ้ะ
เออ
เหรอมันช่วยร้องง่ายขึ้นไหม
คำโอเค
แต่มันจะช่วย
แต่ว่ามันไม่ใช่หยุดแค่คัพเค้กนะคะ
ในความรู้สึก <laughs>
หนูตอนแรกหนูก็กินนิดนึงในสักพักพี่เอื้อว่าไปเซเว่นกันเถอะเน็กเลยว่าพี่เอื้อถ้าสมมติว่าเน็ตพี่เอื้อช่วยเลือกนะอันดับหนึ่งเน็ตจะนั่งกินอยู่เฉยๆหรือว่าเน็ตกินไปด้วยเดินไปด้วยดีมันจะได้เผาผลาญ
ไม่ดี
พี่เอื้อก็เลยว่างั้นก็กินไปด้วยเดินไปด้วยดีกว่าก็เลยโอเคจะได้รู้สึกดีพอไปเซเว่น
แค่ความรู้สึกส่วนตัวเฉย
ได้ขนมปังไส้สับปะรดมาอีก
ถามว่าช่วยไหม
ก
ๆไม่ได้เชื่อ
ลับมา
มันเป็น
กินเค้กบ้านสวนไปอีก
มันแค่ความรู้สึกส่วนตัวว่า
อ๋อ
ยืนกินแล้วดี
ไม่ใช่แต่คือเน็ตเล่น weight อะมันเผาผลาญตลอดค่ะ
อ่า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 
เมื่อเช้าก็ burn แล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้าตัวเองมี burn ไม่ต้องกลัวกินไปเถอะ
ใช่ นี่ก็เลยว่าเฮ้ยทำไมเน็ตหิวบ่อยขนาดนี้พี่เอื้อก็เลยว่า
ตัวเองใช้พลังเยอะ
อ๋อเล่น weight อ่ะมันจะแบบเผาผลาญตลอดเลยอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อื้อหือ
เอออย่างเงี้ยกินเลย
เน็ตตื่นแล้วเน็ตไปฟิตเนสเลยเหรอ
ใช่
ไม่เป็นลมเหรอ
เหือกินกล้วยน้ำว้าลูกนึงค่ะเป็นสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปเลย กะจะได้แค่ครึ่งชั่วโมงเองนะเมื่อเช้าอ่ะ
แล้วเป็นชั่วโมง
ไปชั่วโมงนึงเฉย ยิ่งกลัวกลับมาอาบน้ำไม่ทันอยู่
แต่เมื่อกี้มารถติดนะ
มันติดไปแล้วอ่ะ
ใช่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 มันชินแล้ว ถ้าไม่ออกเดี๋ยววันไหนจะหงุดหงิด
ไปแล้ว แล้วมันเป็นเวลาที่แบบ ไม่มีคนใช่ไหมคะ
ใช่ดี
ยิ่งช่วงที่ถ้าสมมติว่าไม่มีงานตอนเช้าเนี่ยเนทอยู่แต่อย่างเช่น11 โมงไปถึงเที่ยงเนี่ยคนจะไม่มีเลยเหมือนแบบนี่เป็นของเนทอะ สถานที่นี้มันเป็นของเนทอะ
ส่วนตัวเลยใช่ไหม
เนทจะเล่นอะไรก็ได้ เนทไม่ต้องแบบใส่หูฟังเปิดเพลงเลย
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ก็จะแบบ
พกลำโพง
ใช่ แม่บ้านเข้ามาก็จะเต้นไปด้วยกัน
แม่บ้านเข้ามาเต้นด้วย
ชวนเขายกเวทสิ
หล่อ
เขาถือบันไดไอ้ยเขาถือไอ้ไม้กวาดทั้งวันเขาก็เวทแล้วล่ะ
จริงๆรับผิดชอบคนละ5
ไม้กวาดไม้ถูอะเนาะ
ชั้นน่ะ
โอ้
คนหนึ่ง5 ชั้น เยอะไหมก็เยอะนะ
เยอะ แล้วชั้นนึงมีกี่ห้อง
โอ้ยชั้นหนึ่งหลายห้อง2 แถว2 ฟาก
ใช้ได้อยู่เอาการเอาการ
พี่แตงกวาอยู่ไหนอ่ะ
เขาขึ้นไปแล้วไหม
อ้าวเหรอ โอเค
เอาไหมจะไปยัง
ไปแล้ว
จะเจอกันตอนเลิก
ได้ค่ะ
ขนมข้าวต้มเอาตอนกลับนะเอาตอนไปเอ็มนู่นน่ะ
ได้ค่ะ วันนี้เนทต้องแบบ มาชั้น3ค่ะโอเค ไปชั้น 3
งั้นถุงก็ไว้ข้างล่างเนาะถ้าอย่างนั้น
ได้ค่ะไว้นี่ก่อนแล้วกัน
ได้ได้
เดี๋ยวรักษาไว้ให้ดี
รวมล่างทีเดียว
ไปแล้วนะ
จ้
จ้ะ
เจอกันนะคะ
า จ้า จ้ะเอาน้ำป่ะน้ำอยู่ไหน
เออเอาน้ำเปล่าไปสักขวดปะ
เอาน้ำเปล่าก็ได้ค่ะขวดเดียว
เอาขวดหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ไปลูก
ไม่เป็นไรค่ะกรอกเลย
กอกละเป็นความถนัด
สวัสดีค่ะ
ขี้กอก
แบบไม่มีเรื่องพูดพูดขนาดนี้
เออไม่ต้อง
นี่เช้าอยู่เลยยังพูดเยอะเลย